มานี่ แม่หลวงแม่หลวงมานี่
พ่ออย่างกับหม้อสองคนพ่อลูกนี่
ก็ไอ้แจ๊บเนี่ยกับแม่หลวงเฮ้ยเฮียนหนังสือกับเฮียนจะเอาผัว สักกำดิกะ
โอ้ลุง ฟังลูกมันก่อน
แม่หลวง น้องกับไอ้มีกะเฮาฮักกัน แล้วเฮาสองคนน่ะก็ใหญ่กันแล้ว น้องก็แค่อยากมีครอบครัวมีลูกที่น่าฮักน่าฮักเหมือนคนอื่นพ่องอ่ะ
ทำโม กำกึดตัวคิดว่าชีวิตเนี่ยมันงามเหมือนหนังเหมือนละครกระแจมพอมันร้อนแม่หลวงบอกมันจะได้ห้ามมันจะได้มันก็บอกฟัง
แจม แล้วตัวแน่ใจกะว่าเขาอะจะเรียกดูตัวได้
ไอ้มีกะมันฮักน้องเฮาสองคนนะสัญญากันว่าจะดูแลกันตลอดไป
ดีละแจม ความฮักกับมันเป็นสิ่งสวยงามไผ่ตึ้งห้ามไผ่มาได้หรอก ตัวเขาสองคนฮักกันก็ดีละ
เพราะแม่หลวงนี่ใดเนี่ย ไปโยนอ่อนฮักกันนึกว่าจะห้าม
ลุง คนมันจะฮักกันอะไผ่จะไปห้ามได้
Yes.
หันก็ป่อแม่หลวงเปิ้นยังเข้าใจน้อง ป่อนี่ไอ้หยังก็บ่ฮู้
อ่ะแจม มาเดี๋ยวนี้คือตัวไปห้องป่อแฟนแม่แฟนตัวมาอู้กันทั้งเป็นน้ำแร่ไป
เจ้าแม่หลวง
ไปเตอะไป
แม่หลวงห้องเจ้ามามีอย่างเจ้า
กับว่าเดี๋ยวนี้ไอ้แจมน่ะมันต้อง
ต้องกับไผ
ก็มันจะไปต้องกับไผ่มันก็ต้องกับลูกบ่าวตัวนะกะ บัดเดียวเนี่ยตัวเป็นพ่อแม่ฝ่ายชายอ่ะก็ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายและการเลี้ยงดูกูยัง
แม่หลวงเจ้าจะเอาที่ไหนมาฮื้อ ไอ้มิกน่ะมาอายุ17ตึงวันนี้นะแม่หลวงมันยังขอสตังค์แม่มันใจอยู่เลยบัดเดียวนี่แม่หลวง
แล้วจะเฮ้ยจะได้ ก็ไอ้แจมน่ะมาต้องกับลูกตัว
ต้องกับลูกเจ้าแต่กับบ่ฮู้ มันน่ะอยู่บ้านมันไม่ใจได้ไปไหน อยู่กับบ้านนั่นน่ะ แม่นมาแม่นบ่ฮู้จะไปว่าไปเรื่อย
โอ้ยได้จะได้ต้อยกันขึ้นล่องขึ้นล่องน่ะมันจะเป็นหายไปได้ถ้าไม่ใช่ลูกตัวน่ะ
จะไปมาอู้นี่ลุงละอ่อนมันใจแตกมันไปนอนต้อยไผ่พ่องมากับบ่ฮู้จะมาหนาโตดว่าลูกเจ้าได้จัดใด
หันอย่างแจม ตัวบอกว่าอยากมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นเป็นไดกับเนี่ยอบอุ่นก่อนฮะ
แม่เพน
จะไปมาห้องหน้าว่าแม่เนอะ หน้าน่ะมาใจแม่ตัว
เอาแล้วจะเอาอย่างไรกันกับเนี่ย
แม่หลวง เจ้าอ่ะกะขยาให้ลูกเฮียนหนังสือให้จบเหียจะได้บ่ลำบากอย่างเจ้า ตอนเจ้าเป็นสาวอ่ะมีลูกนะผัวกะละไปเจ้าก็เลี้ยงลูกมาลำบากลำบากแล้วมาเดียวเนี่ยเจ้าอ่ะขยาให้ลูกบ่าวเจ้าเฮียนหนังสือให้จบเหีย นี่เฮียนหนังสือกับบ่จบซ้ำจะเอาหลานมาให้เจ้าเลี้ยงแหมแม่หลวง
แล้วลูกลุงเหรอ จะให้หมดอนาคตอย่างนี้อะกะ
กันลุงอ่ะจะมาสอนให้ลูกลุงอ่ะฮักนวลสงวนตัวพ่อง
ลูกก็จะไปหู ลุงก็มาทำมาหากินเลี้ยงลูกเหมือนกันรู้
โอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้ ไข่เกิดมาน่ะก็เลี้ยงเอาคนเดียวโต๊ะ แม่หลวงนี่เจ้าก็หาเจ้ากินค่ำเจ้าก็ฮับจ้างไปวันๆแล้วบัดเดียวนี่น่ะเจ้าฮับจ้างหลายวันเปิ้นน่ะแม่หลวง แล้วบัดเดียวนี่เจ้ามาเมินแล้วไหนเปิ้นจะมาจ่ายก่ายแฮงเจ้าก็บ่ฮู้โอ้ยแม่หลวงเจ้าขอตัวก็เนอะเจ้าไปละ
โอ้ดีนี่พ่อมาว่ากันก่อน
โอ้โหลุงจะมาเตอะทำไมบังคับคนอื่นมันจะได้ลุง
ลมขึ้นจะแตะ
หันหรือยังแจม อันนี้ขนาดเขาร้องใจบ่ได้นะยังบ่ได้ต้องแต่นะยังมาตั้นเกิดลูกเตือปัญหายังนักขนาดนี้ ตัวว่าชีวิตเฮาเนี่ยมันจะสวยงามอย่างในละครก็แจมเหย
เนี่ยอย่างมูจะกึดพ่องเพื่อคนอื่นไปมาหกงอกพ่อ ตึงวันเนี่ยซาสตางส่งเฮือเหียน อิดจะตายบูจะกึดพ่อง แจม แจมลูก
ไอ้อย่างปอ
กินข้าวยังลูก
ยังไม่กินด้วยนะ
อันกระเดียวปอผัดกะหล่ำใส่หมูสับเพื่อนเนาะ
กะล่ำแฮมหม้อ
ก็ห้าปลูกกะหล่ำคนเดียวนะแจมมันประหยัดดีนะลูก
ป่ออ่ะ น้องก็แค่อยากไปกิน KFC ยังหมูเปื่อนเขาพ่องมาได้กะ
เอาไว้วันหน้าลูกเนาะ ถ้าพ่อเลี้ยงไปจ่ายสตางค์ให้พ่อแล้วน่ะพ่อจะพาไปกินเนาะ วันนี้กินผัดกะหล่ำก่อน กำเดียวพ่อจะใส่หมูเพื่อนักๆเลยแจมกินข้าวหมูก็ได้ลูกเดี๋ยวพักพ่อขี่คนเดียวเนาะ
Yes.
อันก็ได้อะ
Okay.
กระทะกาแม่หลวงนี้ใจดียันลูกบวชอดทนขนาดไหนใจได้เป็นปีเป็นจาติ พัดจะจาวจะคั่วบ่มีคำว่าติดกระทะเจ้าใครสนใจกดได้ที่ตะกร้าได้เลย
Wow. ปัง
ตุ้ย
Yes.
แต่ไอ้มิกฮักน้อง
เฮ้ยแจม ความฮักก็มันต้องมีค่าใช้จ่ายนะฮู้ก่อ อ๋อแจม ถ้าตั๋วมีลูกอะค่าใช้จ่ายสะปะ ตั๋วจะเอาตี้ไหนมา
น้องจะบ่เฮียนละ น้องจะไปเยียะก๋านเซาะสตางค์เลี้ยงลูกเจ้า
ลวกแต๊เนาะ สักกำดีกะ
ยั้ง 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 แจม ตั๋วกึ๊ดว่าถ้าคนน่ะเฮียนจบ ม.6 จะได้เงินเดือนเต้าใด
สัก 9,000 ถึง 10,000 เนี่ยเจ้า
อ่ะ หมื่น หมื่นเนาะ เงินเดือนเนาะ 10,000 ก้านมลูกตั๋ว ตั๋วว่าเดือนเต้าใด
เดือนละ 3,000 เจ้า
ก้านม 3,000 แพมเพิร์สลอแจม
แพมเพิร์ส 2,500 เจ้า
แพมเพิร์ส 2,500 ตั๋วจะหื้อลูกตั๋วเฮียนโฮงเฮียนเอกชนว่าเฮียนรัฐบาล
เฮียนรัฐบาลก็ได้เจ้า
เอารัฐบาล รัฐบาล อ่ะ ปี๋ละประมาณ อ่ะ เทอมละ 7,000 ก็แล้วกั๋น อ่ะ แล้วถ้าลูกตั๋วเจ็บเป๋นเย็นอุ่นน่ะ ตั๋วจะหื้อเข้าโฮงบาลไหน โฮงยาสวนดอก โฮงยาป่าแงะ ก็ว่าจะหื้อเข้าเอกชน แต่ถ้าตั๋วปาลูกตั๋วไปป่าแงะ ต้องลางานหลายวันหน่อยนะ เพราะว่าคนไข้เปิ้นนัก แต่ถ้าตั๋วใค่หื้อลูกตั๋วไปเอกชน ตั๋วต้องเตรียมสตางค์ก้าประกั๋น ปี๋ไหนก็ 40,000 ป๋ายละ เอ้า 40,000 ก้าประกั๋น อ่ะ ประกั๋น
หันได้ยังแจม สูเขาสองคนน่ะ จะเซาะสตางค์ได้ก่อเดือนนึ่งน่ะ จะหาได้เต้าใด
โอ้ยป้อ ก็ถ้าจ้วยกั๋นแต๊ๆ อะ เดือนละ 20,000 ก็เถิงอยู่ก้า
20,000 แล้วมันจะกุ้มก่อแจม ตั๋วผ่อเนี่ย ก้าสะปะ ไหนจะก้าบ้าน ก้าน้ำ ก้าไฟแหม แล้วป้อตั๋วก็เฒ่ามาตึงวันตึงวัน ตั๋วจะเลี้ยงดูป้อตั๋วก่อ ก็ว่าตั๋วจะเอาป้อตั๋วไปปล่อยวัด
โอ้ เลี้ยงกั๋นแม่หลวง แม่หลวงนี่อู้ไปเรื่อย เอาอี่ป้อไปปล่อยวัดได้ตวยกา
แจม
แจม แล้วตั๋วจะปั๋นสตางค์ป้อตั๋วใจ๊เดือนเต้าใด
โอ้ จะไปปั๋นหื้อใจ๊ได้อย่างใด ผ่อรายจ่ายสะปะฮะ กะว่าอี่ป้อเลี้ยงลูกจะบ่กุ้มหั้นล่ะ
ธัมโมแจม ป้อเลี้ยงตั๋วตึงวันนี้นะ เสี้ยงเดือนไหนเป๋น 6-7 ปัน ตึงวันเนี่ย เซาะสตางค์ได้ ก็กุ้มก้าส่งตั๋วเฮียน จะกิ๋นอะหยังบ่แหนมกิ๋น เสื้อผ้าก็ใส่ของเก่า ลูกเนาะ ลูก
ป้อ ก็น้องจบบ่สูงอะ ก้าเลี้ยงลูกก็บ่จะบ่กุ้มหั้นละ
ตั๋วก็ฮู้เก่าแล้วแจม ว่าถ้าเฮียนบ่สูงจะตุ๊กอะ มันก็ตุ๊กกั๋นอยู่อย่างเอี้ย ถ้าตั๋วมีลูก ลูกตั๋วก็จะตุ๊ก ล่าบ่ล่าน่ะ ผัวตั๋วน่ะมันไปเยียะก๋าน มันไปปะใส่แม่ญิง มันไปจดเมียใหม่ ละลูกหื้อตั๋วเลี้ยงคนเดียว กำนี้ละแจมเหย ฮู้จักก่อวงเวียนชีวิตอะ
ลุงก็อุ่นใจ๋ส่งฮ่ำหื้อเฮียน หวังจะได้เปิ้งยามแก่ยามเฒ่า
ลุง แม่หลวงอู้บ่ดายเน่อ ลุงจะว่าหื้อไอ้แจมคนเดียวมันก็บ่ถูกนะ เรื่องเนี่ยลุงก็มีส่วนผิด ลุงกึ๊ดผ่อดีๆ ลอ อุ้ยเกียงอะแม่ลุงอะ ส่งลุงหื้อไปเฮียนหนังสืออะ ลุงก็บ่เฮียน ไปจดเอาอี่ป้าเหีย แล้วมีไอ้แจมสดออกมา ต่างคนก็เป๋นบ่าวเป๋นสาว ใค่แอ่วใค่แหวง อี่ป้าก็ไปปะป้อจายคนใหม่อะ หนีตวยบ่าวไปเหีย ละไอ้แจมหื้อลุงเลี้ยงคนเดียวอะ ลุงความฮู้ก็บ่มีอะ เมาก็เยียะก๋าน เวลาจะสั่งสอนลูกก็บ่มีอะ แล้วลุงว่าไอ้แจมอะ บ่าเดี่ยวนี้มันเหมือนใผ มันเหมือนป้อกับแม่มันกาลุง
ก็แต๊นะแม่หลวง ลุงก็กิ๋นแหนงฮอดตึงวันเนี่ย เปื้อนฝูงบางคนก็เป๋นหมอ เป๋นครู บางคนก็ทำงานก๋านไฟฟ้า สบายขนาด
ผ่อเต๊อะแจม อันนี้แม่หลวงบ่ได้ใค่เล่าเปิ้นนะ ผ่อบ้านน้องนกหั้น น้องนกเนี่ยอ่อนเหลือแม่หลวงหลายปี๋นะ มันอายุสักประมาณ 37 เนี่ย บ่าเดี่ยวมันปอได้เป๋นยายแล้วนะ นกน่ะมันมีลูกสาวมันอายุ 27 ลูกสาวมันมีอายุ 27 มีลูกอายุ 12 หลานน้องนกเนี่ยอายุ 12 บ่าเดี่ยวนี้ต๊องแหมคนละ แจมกึ๊ดผ่อลอ มันก็วนเวียนกั๋นไปอยู่อย่างเอี้ย บ่จบบ่สิ้นน่ะ
อดเอาเต๊อะลูก ป้อขอเป๋นคนง่าวรุ่นสุดท้ายก็ปอแล้วลูก ป้อขอหื้อลูกอดเอาแหมน้อย เฮียนหื้อมันจบๆ แล้วเลือกกู้ชีวิตตี้มันดีๆ ตี้ป้อแม่เปิ้นสั่งสอนลูกเปิ้นมาดี และชีวิตลูกจะบ่ได้ลำบาก
นะแจม ตั๋วบ่ถ้าฟังอะ ป้อจายดีๆ มีปะเลอะ บ่าเดี่ยวเนี่ย ตั๋วยังบ่หันโลกนักเตื้อ วันหน้าถ้าตั๋วได้เฮียนมหาลัยนะ ตั๋วได้ปะคนดีมีความฮู้นักๆ โลกของตั๋วก็จะกว้างขึ้นแหมนักแจม ตั๋วจะได้หันอะหยังดีๆ แหมนักเลยแจมเหย
เจ้าแม่หลวง ก้าน้องหันว่าอี้อะนะ น้องก็บ่กั๋วละต้า
เป๋นใด หันแล้วขนคิงลุกก่อแจม
เจ้า
ยังบ่ได้เขียนอย่างอื่นแหมนะเนี่ย ใผอยากหื้อแม่หลวงทำหนังกำเมืองต่อไปก็สนับสนุนตรงนี้เจ้า กดปุ่มขอบคุณนะเจ้า นะ มันจะมีหื้อผ่อว่าเฮาจะสนับสนุนกี่บาท เริ่มต้นตี้ 69 บาทเนาะ เฮาก็เลื่อนผ่อไปเรื่อยๆ สูงสุดตี้ 17,900 เนาะ เฮาก็กดเนาะ เลือกได้ สมมุติ 69 บาท สนับสนุน กดเนาะ เรียบร้อย มันจะชำระเงินสำเร็จ ก็จะขึ้นหน้าแมวสองตั๋วอี้นะเจ้า ถือว่าสนับสนุนแม่หลวงเรียบร้อยแล้ว